สวัสดีครับผมช่างต่ายนะครับผม ตัวนี้เป็น Notebook MSI นะครับเป็นขนาด 17 นิ้ว ตัวนี้ อาการก็คือตัวคีย์บอร์ด มันจะกดไม่ได้เป็นบางปุ่ม เราก็เลยทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยน อันนี้จะเป็น คีย์บอร์ดตัวที่จะเปลี่ยนให้ แต่ถ้าเปลี่ยนคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะใช้เวลานานนิดนึงวันนี้ผมจะมาทำการแกะเครื่องให้ดู ว่า MSI รุ่นนี้แกะเครื่องยังไงนะครับผม ก็ มาคว่ำดู ตัวนี้หนักมากครับเป็นขนาด 17 นิ้วใหญ่สุดเลย จะเป็นคนละตัวกับที่ผมเปลี่ยนจอไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ขันน็อตออก น็อตของเขาเนี่ยก็คือจะมีเยอะเลยเต็มรอบเครื่องเลย เดี๋ยวผมจะดึงตัว DVD ออกก่อน ก็ผมไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับเลยแค่ทำการแกะตัว เครื่องให้ดูก่อน พอดีช่วงนี้จะเจอตัว MSI เยอะนะครับที่เข้ามาซ่อมกับทางร้านเรา ไหนเปิดฝาหลังดูดิปีเลย ปีเดียวกัน ใช้ด้วยกันได้ ถอดแค่จอออกมาอย่างเดียว อย่าวางอย่างนั้น
มีเปิด AirDrop ไปที่ไหน
โอ้ตัวนี้น็อตเยอะมากเลยครับ
AirDrop AirDrop
ไปละ
ตอนนี้ผมก็ขันน็อตออกหมดแล้ว เดี๋ยวผมตรวจเช็คอีกทีหนึ่งว่าออกครบทุกตัวไหม อ๋อเหลือตัวหนึ่งครับตัวนี้ โอเค จากนั้นก็ ใช้ตัวนี้ครับ ปิก เป็นปิกพลาสติกนะครับผมในการงัด สอดไปตามร่องครับ ออกแล้วครับ โอเค กว่าจะออกก็ยากนิดนึงนะครับ เพราะระบบล็อกเขาค่อนข้างแน่น ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ผมจะถอดออกเลย ตรงตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีน็อตล็อกอยู่ตัวหนึ่ง โอเค แบตเตอรี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องการ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ แกะฮาร์ดดิสก์ออกก่อน อันนี้เป็นสายลำโพงครับ ถอดออก แล้วก็ พวกสายแพรทัชแพดนะครับถอดออก ตัวนี้เป็น SATA DVD ROM นะครับ ผมก็จะถอดออกด้วย อันนี้ลำโพงครับผม ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนที่จะแกะนะครับ ตัวนี้เป็น Wi-Fi สาย Wi-Fi สายแพร่จอ แล้วก็ พัดลม สายแพร่ USB ยังไม่สามารถที่จะยกบอร์ดออกมาได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีสายแพรตัวคีย์บอร์ดติดอยู่ที่ตัวเมนบอร์ดอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้ปลดสาย แพรตัวคีย์บอร์ดก่อน มันจะมีสายอยู่2เส้นก็คือ เป็น backlight เส้นหนึ่งแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดเส้นหนึ่ง อย่าเพิ่งดึงกระชากออกมา ไม่งั้นก็ จะขาดแล้วก็พัง นี่ครับ มันจะมีสายอยู่2เส้น นี่คือสายแพรตัว คีย์บอร์ด แล้วก็อันนี้เป็นสายไฟ backlight ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ปลดออกมาก่อน เรียบร้อยครับ ได้ตัว เมนบอร์ดของ MSI ออกมาแล้ว สิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมจะต้องทำการเปลี่ยนตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ แกะตัว แกะ body นะครับของตัวMSI ตัวนี้ 17 นิ้ว เป็นการแกะเครื่องเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จบแค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยนตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ